ขอบคุณสำหรับการติดตาม นิยายประกาศิตราชามังกร บทที่ 4274 ถึงบทที่ 4276 บทที่ 4274 มีปัญหาอะไร เจิ้นหยวนต่าวและจงชิงก็ส่ายหัวเช่นกัน พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น หากมีปัญหากับทรัพยากรหญ้านางฟ้าต่างๆที่เลี้ยงไว้ทำไมสัตว์จิตวิญญาณตัวอื่นๆถึงไม่เป็นอะไรล่ะ เฉินผิงถามเสี่ยวหยวนซานว่าจักรพรรดิเซียวข้าขอเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหม เซียวหยวนชานพยักหน้าและกล่าวว่าแน่นอนนายเฉินควรระมัดระวังให้มากสัตว์จิตวิญญาณที่ป่วยเหล่านี้จำนวนมากไม่เชื่อฟังและอาจโจมตีเจ้าได้ทุกเมื่อ ข้าจะใส่ใจ เฉินผิงพยักหน้าจากนั้นขอให้เซี่ยวหยวนซานเปิดรูปแบบที่ปิดกั้นอยู่แล้วเดินเข้าไป คนอื่นกำลังเฝ้าดูอยู่ข้างนอกแต่เซียวหยวนซานก็พร้อมที่จะเปิดค่ายกลเมื่อใดก็ได้เพื่อปล่อยเฉินผิงออกมา หลังจากที่เฉินผิงเดินเข้าไปสัตว์วิญญาณเหล่านี้ไม่ได้โจมตีเฉินผิงพวกมันแค่เหลือบมองที่เฉินผิงและไม่สนใจเขา เฉินผิงเดินไปหาสัตว์วิญญาณที่นอนอยู่บนพื้นและเอามือแตะหัวของสัตว์วิญญาณนั้นเบาๆอย่างไรก็ตามสัตว์วิญญาณนั้นไม่เคลื่อนไหวเลยและไม่เต็มใจที่จะยกเปลือกตาขึ้นด้วยซ้ำเมื่อเฉินผิงเห็นสิ่งนี้เขารู้ว่าสัตว์วิญญาณนั้นต้องป่วยหนักต้องรู้ว่าสัตว์วิญญาณนั้นระมัดระวังมากยกเว้นเจ้าของของพวกมันหากมีคนแปลกหน้าเข้ามาพวกมันจะต้องบ้าคลั่งและโจมตีอย่างแน่นอน ออร่าบนร่างกายของเฉินผิงไม่คุ้นเคยกับสัตว์วิญญาณตัวนี้แต่สัตว์วิญญาณอนุญาตให้เฉินผิงสัมผัสมันได้โดยไม่มีปฏิกิริยาใดๆเขายิงกระแสพลังงานทางจิตวิญญาณออกมาและไหลเวียนไปรอบๆร่างของสัตว์ร้ายทางจิตวิญญาณแต่เฉินผิงไม่พบอะไรพิเศษ จากนั้นเฉินผิงก็เดินไปข้างหน้าเสือดาวลายจุดเมื่อเฉินผิงกำลังจะเอื้อมมือออกไปหาเสือดาวทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามในท้องของเสือดาวนี่เป็นสัญญาณว่าเสือดาวกำลังจะโจมตีผู้คน ยิ่งไปกว่านั้นเสือดาววิญญาณยังลืมตาด้วยแสงสีแดงและเขี้ยวขนาดใหญ่ของมันยังคงแสดงต่อเฉินผิง นี่เป็นคำเตือนสำหรับเฉินผิงอย่าเข้าใกล้มันอีกต่อไปไม่เช่นนั้นมันจะโจมตี เฉินผิงมองไปที่เสือดาววิญญาณที่อยู่ตรงหน้าเขามันมีความแข็งแกร่งที่จะก้าวข้ามอาณาจักรแห่งความทุกข์ยากและดูเหมือนเป็นสัตว์วิญญาณที่ดุร้ายเมื่อมองแวบแรกแต่ตอนนี้ที่เฉินผิงอยู่ตรงหน้ามัน เสือดาววิญญาณก็ยังอยู่กับที่ไม่เป็นภัยคุกคามและไม่ยอมให้เฉินผิงเข้าใกล้การโจมตีพิสูจน์ให้เห็นว่าเสือดาววิญญาณตัวนี้ก็ป่วยหนักเช่นกัน เฉินผิงเพิกเฉยต่อภัยคุกคามจากเสือดาววิญญาณและเข้าหาเสือดาววิญญาณอีกครั้งคราวนี้เสือดาววิญญาณลุกขึ้นและเริ่มโจมตี เมื่อเห็นสิ่งนี้จักรพรรดิเซียวก็รีบเตือนเฉินผิงทันที นายเฉินอย่าเข้าใกล้เสือดาวตัวนั้นนะเสือดาวตัวนี้โหดร้ายมากมันจะไม่ฟังใครนอกจากข้า แม้ว่าเสือดาววิญญาณจะป่วยและไม่รุนแรงและดุร้ายอีกต่อไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนแปลกหน้าจะแตะต้องมันได้ นอกจากนี้เสือดาววิญญาณตัวนี้ยังสามารถก้าวข้ามขอบเขตความทุกข์ยากได้ ถ้ามันโจมตีเฉินผิงและทำให้สัตว์วิญญาณตัวอื่นโจมตีเฉินผิง มันจะลำบากมาก เฉินผิงกล่าว ไม่ต้องห่วงจักรพรรดิเซี่ยวข้าแค่อยากรู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหน เสี่ยวหวงพูดกับเฉินผิง ถ้าอย่างนั้นข้าจะใช้วิธีของข้าเพื่อทำให้สัตว์วิญญาณเหล่านี้หลับ เพื่อที่เจ้าจะได้ตรวจสอบได้อย่างปลอดภัย ไม่หากสัตว์วิญญาณหลับอยู่ไม่มีทางที่จะตรวจจับความผิดปกติในร่างกายของพวกมันได้ เสือดาววิญญาณตัวนี้จะไม่ทำร้ายข้า เฉินผิงพูดอย่างมั่นใจมาก เฉินผิงเดินไปทางเสือดาวซึ่งทำให้เจิ้นหยวนต่าวและคนอื่นๆรู้สึกกังวล นี่คือสัตว์ร้ายทางจิตวิญญาณแม้ว่ามันจะถูกเลี้ยงและเชื่องมากเมื่อเทียบกับสัตว์ป่าเหล่านั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันสามารถถูกลูบไล้ได้อย่างง่ายดาย ยิ่งกว่านั้นหากเสือดาววิญญาณตัวนี้บ้าคลั่ง มันก็ไม่ต่างจากสัตว์ประหลาด นอกจากนี้ยังมีสัตว์วิญญาณอื่นๆอยู่รอบตัวเฉินผิงกำลังทำให้ตัวเองตกอยู่ในความเสี่ยงโดยสิ้นเชิง จักรพรรดิเซียวโปรดเปิดใช้งานรูปแบบนี้โดยเร็วและปล่อยให้นายเฉินออกมา เมื่อเห็นสิ่งนี้คุณยายเจิ้นจึงรีบพูดกับเสี่ยวหยวนซาน เฉินผิงเป็นคนของเจ้าหญิงจิ้งจอกหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเฉินผิงเจ้าหญิงจิ้งจอกคงจะไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป บทที่ 4275 เขาไม่มีความกล้าหาญ หากเจ้าเปิดใช้งานรูปแบบในเวลานี้ข้าเกรงว่าสัตว์วิญญาณจะบ้าคลั่งและรีบออกไป ไม่ต้องกังวลตราบใดที่นายเฉินตกอยู่ในอันตรายข้าจะฆ่าสัตว์วิญญาณเหล่านี้ให้เร็วที่สุด เซี่ยวหยวนซานกล่าวเพื่อช่วยเหลือเฉินผิงเซี่ยวหยวนซานไม่ลังเลเลยที่จะฆ่าสัตว์จิตวิญญาณอันล้ำค่าเหล่านี้ทั้งหมดซึ่งแสดงให้เห็นสถานะของเฉินผิงในเซี่ยวหยวนซาน รู้ไหมว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะได้รับสัตว์ร้ายทางจิตวิญญาณและต้องใช้เวลานานในการฝึกฝนมันทีละน้อย สัตว์วิญญาณเหล่านี้ถูกสังหารทั้งหมดซึ่งเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของราชวงศ์เซี่ยว ในขณะนี้เฉินผิงได้มาถึงต่อหน้าเสือดาววิญญาณแล้วเสือดาววิญญาณที่มีดวงตาสีแดงเข้มได้เปิดปากที่เปื้อนเลือดและกำลังจะโจมตีเฉินผิงแต่ทันใดนั้นก็มีรูปลักษณ์แห่งความกลัวปรากฏขึ้นในดวงตาสีแดงเข้มของมัน มันรู้สึกถึงความกดดันของสัตว์ร้ายศักดิ์สิทธิ์จากเฉินผิงจริงๆความกดดันของราชาแห่งสัตว์ร้ายนี้ทำให้เสือดาววิญญาณที่บ้าคลั่งแต่เดิมกลายเป็นสัตว์ที่ทำตัวเชื่องในทันที ต้องรู้ว่าเฉินผิงคือร่างที่แท้จริงของมังกรทองโดยมีเลือดของเผ่าอสูรอยู่ในร่างกายของเขาและเขายังเป็นเผ่ามังกรราชาแห่งสัตว์ร้ายด้วย จิตวิญญาณมังกรที่ระเบิดออกมาเล็กน้อยของเฉินผิงทำให้เสือดาววิญญาณที่บ้าคลั่งตัวนี้กลายเป็นสัตว์ที่เชื่องอย่างยิ่ง ทุกคนเห็นเสือดาววิญญาณนอนอยู่บนพื้นเหมือนปักกระดิกหางไปทางเฉินผิง เฉินผิงลูบหัวของเสือดาววิญญาณและพลังวิญญาณที่ระเบิดออกมาก็เจาะทะลุร่างของเสือดาววิญญาณ ในเวลานี้เซียวหยวนชานและเจิ้นหยวนเต่าสับสนเล็กน้อยพวกเขาไม่เข้าใจว่าเสือดาววิญญาณตัวนี้ซึ่งแต่เดิมบ้าคลั่งจู่ๆก็กลายเป็นสัตว์เชื่องอย่างยิ่ง พวกเขาไม่รู้สึกว่าเฉินผิงใช้ความกดดันจากความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาเพื่อปราบปรามเสือดาววิญญาณ หลังจากตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเสือดาววิญญาณตัวนี้ซึ่งทำให้เฉินผิงรู้สึกมึนงงเล็กน้อย หากหาสาเหตุไม่ได้ก็ไม่มีทางรักษาได้ ไม่มีปัญหากับทรัพยากรการให้อาหารไม่มีปัญหากับสภาพแวดล้อมในการผสมพันธุ์และแม้แต่คนที่เลี้ยงสัตว์วิญญาณเหล่านี้ก็ได้รับการคัดเลือกมาอย่างดีและพวกมันทั้งหมดก็เหมือนกับสัตว์วิญญาณตัวอื่นๆตอนนี้มีเพียงสัตว์วิญญาณในลานนี้เท่านั้นที่แสดงอาการ ซึ่งทำให้เฉินผิงงงเล็กน้อย เฉินผิงเดินออกจากรูปแบบและพูดด้วยความลำบากใจเล็กน้อยจักรพรรดิเซี่ยวข้ายังไม่พบโรคของสัตว์วิญญาณ ดังนั้นจึงไม่มีวิธีรักษามันข้าจำเป็นต้องสังเกตดูพวกมันสักพักดูสิว่ามันเกิดจากอะไร ไม่มีปัญหานายเฉินกรุณาอยู่ที่นี่ก่อนแล้วเจ้าจะได้เรียนรู้อย่างช้าๆนอกจากนี้ข้าจะพานายเฉินไปรับกระดูกอมตะด้วยตัวเอง ถ้าเป็นไปได้ข้าหวังว่านายเฉินจะอยู่ในราชวงศ์เซี่ยวของเราไปนานๆข้าปฏิบัติต่อนายเฉินในฐานะแขกของข้าเจ้าสามารถเดินไปได้ทุกที่ในราชวงศ์เซี่ยวโดยไม่มีใครกล้าหยุดเจ้า เซียวหยวนชานต้องการเก็บเฉินผิงไว้ท้ายที่สุดแล้วในสายตาของเซี่ยวหยวนชานเฉินผิงเป็นคนที่มีความสามารถหากเขาสามารถอยู่ในราชวงศ์เซี่ยวได้มันจะเป็นผลกำไรมหาศาลสำหรับราชวงศ์เซี่ยวอย่างแน่นอน เฉินผิงยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าจักรพรรดิเซี่ยวข้าเข้าใจความเมตตาของเจ้าแต่ข้าคุ้นเคยกับอิสรภาพและยังมีอีกหลายสิ่งที่ยังไม่ได้รับการจัดการ เจ้าก็รู้ด้วยว่าข้ายังคงถูกตามล่าโดยพันธมิตรผนึกปีศาจถ้าข้าอยู่ในราชวงศ์เซี่ยวข้าจะนำปัญหามาสู่จักรพรรดิเซียวเท่านั้น นายเฉินถ้าเจ้าอยู่ในราชวงศ์เซี่ยวพันธมิตรผนึกปีศาจจะไม่กล้าไล่ตามนายเฉินในดินแดนของข้าแห่งราชวงศ์เซี่ยวไม่ว่าพวกเขาจะกล้าหาญแค่ไหนก็ตาม เมื่อเซียวหยวนชานได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตบหน้าอกทันทีแล้วพูด ไม่ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยจักรพรรดิเซี่ยวรักษาสัตว์วิญญาณและข้าต้องรีบกลับไปที่ดินแดนภาคกลางโดยเร็วที่สุด ตอนนี้ตระกูลเฟิงได้ยึดครองเมืองจักรพรรดิจิ้งจอกแล้วผู้หญิงของข้าก็ไร้ที่อยู่อาศัย ข้าจะนั่งนิ่งดูอยู่ได้อย่างไร เฉินผิงส่ายหัวแล้วกล่าวตระกูลเฟิงเซี่ยวหยวนซานขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นมองไปที่หยูเหวินเฉียง แล้วพูดว่าผู้นำอยู่เมืองใดที่อยู่ใกล้ดินแดนภาคกลางมากที่สุด จักรพรรดิเซียวนั่นคือเมืองลี่เฟิงที่นายพลเฉียนประจำการอยู่ หยูเหวินเฉียงกล่าวแจ้งนายพลเฉียนทันทีพาผู้คนไปที่เมืองจักรพรรดิจิ้งจอกทำลายตระกูลเฟิงและช่วยนายเฉินนำเมืองจักรพรรดิจิ้งจอกกลับคืนมา เซียวหยวนชานสั่งบทที่ 4276 มันเป็นเรื่องเล็กน้อยหยูเหวินเฉียงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกระซิบจักรพรรดิเซี่ยวตระกูลเฟิงนี้เป็นสมาชิกของพันธมิตรผนึกปีศาจพวกเขา ข้าไม่สนว่าเขาจะมีพันธมิตรอะไร นี่คือคำสั่งบอกนายพลเฉียนว่าหากข้าไม่ได้ยินข่าวการทำลายล้างของตระกูลเฟิงใน5 วัน ให้เขามาที่เมืองจักรพรรดิด้วยตนเองเพื่อขอโทษ ใบหน้าของเซียวหยวนชานเย็นชาและเสียงของเขาไม่มีข้อสงสัย ร่างกายของหยูเหวินเฉียงสั่นเล็กน้อย จากนั้นเขาก็พยักหน้าอย่างรวดเร็วและพูดว่าข้าเข้าใจข้าจะออกคำสั่งทันที หยูเหวินเฉียงจากไปและเสี่ยวหยวนซานมองไปที่เฉินผิงแล้วพูดว่านายเฉินเชิญอยู่ที่นี่สักพักเถอะไม่ต้องกังวลมันเป็นแค่ตระกูลเฟิงเจ้าไม่จำเป็นต้องสนใจมัน เฉินผิงและเจิ้นหยวนต่าวต่างก็ตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าเซี่ยวหยวนซานทำลายตระกูลด้วยคำพูดเพียงคำเดียว แต่นี่คือความแข็งแกร่งตราบใดที่เจ้ามีความแข็งแกร่งเพียงพอความยากก็จะไม่เรียกว่ายาก จักรพรรดิเซี่ยวขอบคุณมากเฉินผิงยกมือไปทางเซี่ยวหยวนซานเฉินผิงยังวางแผนที่จะร่วมมือกับคนของเฉินเวินเหลียงจากสมาคมแพทย์ภาคกลางเพื่อไปกับเขาเพื่อยึดเมืองหูหวงคืนและทำลายตระกูลเฟิง ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไปเซี่ยวหยวนซานจัดเตรียมการส่วนตัวสำหรับเฉินผิงและคนอื่นๆและจากนั้นก็นำกระดูกอมตะมาเป็นการส่วนตัว นี่คือกระดูกขาเห็นได้ชัดว่ากระดูกเป็นหยกมานานแล้ว กระดูกขาใสราวกับหยกขาวทันทีที่เฉินผิงหยิบกระดูกอมตะเขาก็รู้ว่านี่คือกระดูกของเจ้าปีศาจเมคา เจ้าปีศาจเมคาก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากในขณะนี้ตราบใดที่กระดูกของเขาสามารถรวบรวมเข้าด้วยกันได้เขาก็จะสามารถเกิดใหม่ได้และไม่จำเป็นต้องหายใจไม่ออกในทะเลแห่งสติของเฉินผิงอีกต่อไป ตอนนี้เจ้าปีศาจเมคาต้องการเคลื่อนที่ไปรอบๆเขาจำเป็นต้องใช้ร่างกายของเฉินผิงแต่ร่างกายของเฉินผิงไม่สามารถทำให้เจ้าปีศาจเมคาพอใจได้ดังนั้นเขาจึงสามารถควบคุมการใช้เพียง2การเคลื่อนไหวเท่านั้น หากเขาสามารถฟื้นคืนชีพได้เจ้าปีศาจเมคาจะต้องเจอคนที่จะต่อสู้ด้วยแน่นอน จักรพรรดิเซี่ยวข้าขอใช้เสรีภาพถามได้ไหมท่านไปเอาสิ่งนี้มาจากไหนกระดูกอมตะนี้ เฉินผิงอยากรู้ว่ากระดูกอมตะของเสี่ยวหยวนซานมาจากไหนหากเขารู้ที่อยู่เขาสามารถลองเสี่ยงโชคที่นั่นได้ นิกายกระดูกโลหิตขอให้ข้าทำบางอย่างให้พวกเขาแล้วมอบให้ข้าส่วนที่พวกเขาได้มันมาจากไหนข้าไม่รู้ว่า เซียวหยวนชานพูดตามความจริงนิกายกระดูกโลหิตเฉินผิงตกตะลึงเล็กน้อยดูเหมือนว่าเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับนิกายนี้เลย นิกายกระดูกโลหิตคือกลุ่มของผู้ปลูกฝังปีศาจที่ใช้กระดูกมนุษย์และเลือดมนุษย์ในการฝึกฝนและปฏิบัติการในพื้นที่ภูเขาเทียนโมในดินแดนทางใต้ นอกจากนี้ผู้คนจากนิกายกระดูกโลหิตยังจะรวบรวมกระดูกนางฟ้าจำนวนมากที่ทิ้งไว้ในช่วงสงครามระหว่างเทพเจ้าและปีศาจเพื่อใช้เป็นทรัพยากรในการฝึกฝน หลังจากที่ถูกคนอื่นตามล่านิกายกระดูกโลหิตก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องวิ่งไปยังดินแดนของราชวงศ์เซี่ยวของข้าเพื่อหาที่พักพิง ดังนั้นข้าจึงมอบกระดูกอมตะนี้เป็นของขวัญเป็นพิเศษ เซียวหยวนชานมองเฉินผิงและอธิบาย แล้วนิกายกระดูกโลหิตยังอยู่ในราชวงศ์เซี่ยวอยู่ไหม เมื่อเฉินผิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็ดูตื่นเต้นเล็กน้อย ในกรณีนี้นิกายกระดูกโลหิตน่าจะยังมีกระดูกของเจ้าปีศาจเมคาอยู่ หากนิกายกระดูกโลหิตสามารถรวบรวมกระดูกของเจ้าปีศาจเมคาได้ทั้งหมด แล้วหลังจากที่เจ้าปีศาจเมคาเกิดใหม่ เขาจะกลายเป็นเจ้าแห่งโลกสวรรค์ อะไรคือพันธมิตรผนึกปีศาจ อะไรคือตระกูลมู่ อะไรคือปีศาจไฟ ให้เจ้าปีศาจเมคาศาสตร์ปัสสาวะของเขาและฆ่าพวกมันทั้งหมด ไม่อีกแล้วพวกเขาออกจากราชวงศ์เซี่ยวไปนานแล้ว และได้รับการคุ้มครองโดยราชวงศ์เซียวของข้ามาหลายทศวรรษแล้ว ข้าเดาว่าพวกเขาได้กลับไปที่ภูเขาเทียนโมแล้ว ท้ายที่สุดแล้วมีผู้เป็นอมตะที่เสียชีวิตที่นั่นอีกมากมาย เซี่ยวหยวนซานกล่าว โอ้ เฉินผิงดูหดหู่ นายเฉินเจ้ากำลังมองหานิกายกระดูกโลหิต เจ้ายังต้องการกระดูกอมตะอยู่ไหม แม้ว่าสิ่งนี้จะดี แต่ถ้าเจ้าต้องการพึ่งพากระดูกอมตะในการฝึกฝน ข้าเกรงว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นและเจ้าสามารถใช้มันเป็นอาวุธเท่านั้น เซี่ยวหยวนซานเห็นสีหน้าของเฉินผิงจึงพูดอย่างรวดเร็ว ข้าแค่ถามเฉยๆ เฉินผิงยิ้มอย่างรวดเร็วแล้วพูด หลังจากพูดคุยกันสักพักเซี่ยวหยวนซานก็จากไปและส่งคนไปส่งทรัพยากรการฝึกฝนจำนวนมากให้เฉินผิง นิยายประกาศิตราชามังกร ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดติดตามกดแชร์